ครับผมก็กราบสวัสดีมิตรรักและแฟนเพลงนะครับ เอฟ ซี เป็นที่รักนะครับหลายมือแล้วบ่ได้ลงคลิปนะครับ เพราะว่าอันมัวแต่ตับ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 อยู่บ้านนะครับมื้อนี้ก็มากับอันพี่ๆน้องๆชาวเหล็กในนะครับกำลังเตรียมตัวนะครับสิพากันขึ้นตึก มีอยู่สองหางหางบักง่ายนะครับน้ำท่าสิเป็นจังไดสิอากลากหรือว่าสิเป็นอันจึงครึ่งจึงครึ่งเดี๋ยวสิพาขึ้นไปชมนะครับเล้าหลายแหลมพี่น้องไปตามกันขึ้นไปทั้งตึกนะครับชั้นเจ็ดชั้นเจ็ดชั้นเจ็ดนะครับโอเคครับ ขาลากใช่ไหม <laughs> กว่าจะถึงผึ่งเอาตีโค้งตีโค้ง โอ้ ครับผม พันเต้ยนะครับแล้วก็ พันแบงค์คนหมันเหล็กในนะครับจากช่องพันแบงค์คนหมันเหล็กในยังบอกว่า จะเปลี่ยนชื่อช่องใหม่แล้ว search ไปมีแต่พันแบงค์พันแบงค์
โอ้รังขาวดีไหมเนี่ย
นะครับแล้วก็มีพันหนุ่ม
รังขาวดีไหม
ขยอขเยนะครับ
รังขาวดีเนาะ เต็มไหมตัว
เดี๋ยวสองใช้ได้อยู่
โอ้
กำลังเก็บรายละเอียดนะครับกำลังเตรียมอุปกรณ์นะครับพี่น้องเดี๋ยว ปึงน้ำที่มีบ่แต่ว่าอะ จังใดได้ทำใจไม่แล้วนะครับมันอยู่สูง ครับผมก็ต้องค่อยสวยๆเอาทีละหน่อยหน่อยนะครับเพราะว่ามันอยู่ขอบ อันตึกนะครับชั้นเจ็ดนะครับระเบียงก็บ่มีนะครับเปิดหน้าต่างออกไป แล้วก็ซอยกันจับ อัน มีดค่อยๆปาดเอาพี่น้องเอ้ยก็ยากแน่นิดนึงครับแต่ก็ เรียกว่า ก็พอได้อยู่นะครับพี่น้อง
อ่ะจะ save ไว้ให้
เออ
ต้องมีเซฟมีหยังนะครับก็ต้องดึงกันไว้นะครับเพราะว่าน้ำหนัก
save ไว้ครับ save ไว้
ได้ยังโอเคยัง
ผึ่งเวลามันดึง อันเวลามันตกใส่ตะกร้าตกใส่ถุงเนี่ย
ไม่เวลามันน้ำหนักมันลงมันจะกระชาก
อืมใช่ใช่ใช่
นะครับมันจะกระชากคนตกตึกพร้อม ก็ต้องค่อยเป็นค่อยไปพี่น้อง
เดี๋ยวกระตุกลง
ก็พอได้เอามาฝากพี่ฝากน้องเบิ่งเด้อครับพี่น้องเด้อ
กระตุกลงหรือเปล่าวะ มันลอยกว่าโลนี่
อาทิ
แกนออกลูก
จังใดล่ะอาจสิบ่งามนะครับแต่ก็
ฮะ อ๋อหามก็ไม่บอกถอยไป
อาจสิ พอได้เบิ่งได้เห็นบรรยากาศประมาณนั้นล่ะนะครับพี่น้องเออ
เฮ้ยไว้ไว้ อันนี้เอาลูกมันออกเนี่ย
ก็ต้องเอาแผ่น
ต้อง
เออ
มา
safe ต้อง safe ต้อง
โทรศัพท์มา
safe นะครับต้องระวัง
อ่ะได้
เอาแผ่นก่อนครับ
ประมาทไม่ได้หรอกครับมันสูงนะครับชั้นเจ็ด
อะไรมา
เอาโว้กระเป๋า
ใส่ย่ำ
ใส่ย่ามไว้ใส่ย่าม
ค่อยเป็นค่อยไปค่อยปาดนะครับพี่น้องเอ้ย
เออเอาถือก่อน มีถุงมือมีถุงมือ
เอาบ่ได้ก็ต้องดึงกลับเข้ามาใหม่วางแผนกันใหม่อีกรอบนึง
เอาใส่ย่าม นี่โบมาดูก่อนเนี่ย
ออกไปอีก
เอาใส่ยัง
มันบ่เข้าถุงไหมพี่น้อง
ใส่ดีดิ
เนาะเออ
เอาใส่มัน
เหลี่ยมมันบ่ได้ครับ
ดีมันเป็นแนว
เอาเนี่ย
หาวิธีเฮ็ดจังไดเนาะสิเปลี่ยนอุปกรณ์บ่นะครับสุดท้าย ตกลงว่าไปเอาตะกร้าดีกว่าตะกร้าตะกร้าเอามาปาด
อ่ะใช่
ด้านออกก่อน เปลี่ยน
ยำยำมันหมดเลย
ฮะ
ครับผมชุดแรกถอยลงมานะครับ
อันนี้ล้างเอาลงมาหมดแล้วใช่ไหมนี่
ครับเหลือแค่น้ำเลยเดี๋ยวลงไปเอาอุปกรณ์มาเพิ่มนะครับ
ปล่อยมันปล่อยมันเดี๋ยวมันก็ไอ้นี่ ไม่ต้องไปตัดเดี๋ยว
เวลานี้เลย
นี่นี่นี่ตรงนี้นี่มานี่มานี่มา
เอานี่เอารับนู่นนู่นนู่นจับตะกร้าจับตะกร้าจับตะกร้าเออเออ
โอ้
จับอย่างนี้เออ
ไม่ได้เอานี่ออกก่อนไหมเนี่ยรัง
นี่เลยเห็นไหมขาวๆเนี่ยมันหวานโบ
โอ้โห เดี๋ยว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 
โอ้โหใหญ่มาก
ถอดถอดนี่
เนี่ยน้ำหนักเวลามันนั่นลงเนี่ยมันต้องมาเชือกผูกด้วยนี่นะเดี๋ยว เดี๋ยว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  เอาลงมาก่อนพันมองเอาตะไอเชือกในย่ามไปดิ
ไปเอาเชือกอะไรยาวเร็ววิ่งวิ่ง
เอาเชือกมามัดไว้ก่อนเวลามันบุ๊บเลยนะถอยมาก่อนเอาเชือกเอาตะกร้ามา
เอา หักหลัก
ลากลากไว้
หักหลัก
โอ้ น้ำหวานมีไหม
นี่พี่
ถอดกลางครับนี่ถอดกลาง ขอบเต็มเปี้ยเลย
เดี๋ยวถอดกลาง ถอดมืออุ้ยถอด
อ๋อครับพี่น้อง
โอ้ถอยโอ้ถอยแล้ว
พอได้บรรยากาศเด้อ ครับ
ถอยแล้ว
เดี๋ยวจะได้ให้พันๆเขาเฮ็ดงาน
ถอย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 
นะครับ
เอาฝั่งไหนเรียงไหน
โอ้ถอยหน่อยถอยออก ยืนนั่นยืนไกล
ครับ กำลังขมักเม้น
ได้ไหมพี่
นี่
ในฐานะรถเพื่อนนะ
เออ บินเข้ามาแล้วเว้ยโบ
หน้ากากเด้อ เออตอมหูเลยเด้อเทอร์โบใส่หน้ากาก
ตอนนี้ไม่มีหน้ากากเลยถอยก่อนเลย
เรื่องไหมพี่
ถอยออกไปด้านนอก
เอางี้เลย
อืม
ก็โอเคครับผมภารกิจก็เรียบร้อยนะครับสองหม่องนะครับทั้งโรงเรียนแล้วก็สถานที่อันบริการทั่วไปนะครับก็เรียกว่าบริการกันฟรีแล้วครับเออเงินทองก็บ่ได้เอาดอกครับฟรีก็คือฟรีนะครับต่อแตน ผึ้งนะครับรบกวนนะครับเสียวออกก็ติดต่อมาได้นะครับ ผ่านพึ่งพงทศานประแดกหรือว่า YouTube ก็กินเกสรปลาเด้อพี่น้องเด้อกับฝากพี่น้องเด้อครับมื้อนี้ก็สวัสดีครับ